เมื่อใกล้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนของทุกปี พวกเราจะรับรู้และยอมรับกันว่าจะต้องมีการลาจากกัน โดยเหตุผลของกฎกติกาการรับราชการ ที่กำหนดไว้ว่า ข้าราชการที่มีอายุครบ หกสิบ ปี จะต้องเกษียณอายุราชการ และเช่นกันในปีนี้ วิทยาลัยของเรามีข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการด้วยกันสองท่านคือ ครูพัชนีประภาสวัสดิ์ และครูรัตนาวรวุฒิคุณา การเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ทำให้พวกเราต้องระลึกถึงภาพแห่งความทรงจำในอดีตที่ผ่านมากว่า สามสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การร่วมกิจกรรม ที่มีทั้งทุกข์และสุขคละเคล้ากันไปตามเหตุการณ์ จนทำให้พวกเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน ยากที่จะลืมเลือนได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ย่อมหนีไม่พ้นวงจรชีวิตของการรับราชการ ที่มีทั้งการบรรจุ การโอนย้าย การลาออก และการเกษียณอายุราชการ หรือมีพบก็ต้องมีการลาจากกัน แต่การลาจากกันในครั้งนี้จะคงไว้ซึ่งความทรงจำที่ดี ให้กับพวกเราชาวเทคนิคดุสิต ได้ระลึกถึงคุณงามความดีของครูทั้งสองท่าน นับเนื่องต่อจากนี้ไป ขออนุญาตนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยและเกียรติประวัติของครูทั้งสองท่านมานำเสนอณที่นี้ครับ ครูพัชนีประภาสวัสดิ์ หรือพี่พัฒน์ของพวกเรา พี่พัฒน์เป็นชาวฝั่งธนโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีพี่น้องรวมเจ็ดคน พี่พัฒน์เป็นบุตรคนที่สี่ของครอบครัว ด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดหงส์รัตนาราม ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีวัดระฆัง ระดับปริญญาตรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ระดับปริญญาโท จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการวัดผลและประเมินผลการศึกษา ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับอดีตรองผู้อำนวยการวิสารประภาสวัสดิ์ ปัจจุบันถึงแก่กรรม มีบุตรสองคนคือ น้องนิก นายวิทวัฒน์ประภาสวัสดิ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาสถาปัตยกรรม ปัจจุบันทำงานบริษัทเอกชน และน้องแน็ก นางสาวพิศวานีประภาสวัสดิ์ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สาขานวัตกรรมสื่อสารสังคม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด โรงเรียนพอเงินวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า โอนย้ายมาโรงเรียนช่างก่อสร้างดุสิต ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ช่วยราชการที่วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรี และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่หัวหน้าคณะ หัวหน้าแผนก และหัวหน้างานในคราวเดียวกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายกลับมาที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิต และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่หัวหน้าแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ หัวหน้างานวิจัย หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน กรรมการบริหารวิทยาลัย และที่ปรึกษางานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ตลอดมาจนเกษียณอายุราชการ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ ครูพัชนีทำการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ได้เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ อาชีวศึกษาเอสโซ และประสบความสำเร็จเป็นที่ภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติประวัติกับตนเองและวิทยาลัย กล่าวคือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม ระดับภาคและระดับชาติ ในหลายปีการศึกษาที่ผ่านมา ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรวิชาวิทยาศาสตร์ ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ระดับปวช ปวส และระดับปริญญาตรี ร่วมเป็นคณะกรรมการออกข้อสอบ วีเน็ต ของสำนักทดสอบแห่งชาติ และออกข้อสอบ พรีวีเน็ต ของสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพ หลักการดำเนินชีวิตและการทำงาน พี่พัชนีได้กล่าวกับน้องๆและเพื่อนๆร่วมงานไว้ว่า เมื่อเราได้รับมอบหมายงาน จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และเต็มกำลังความสามารถ ถูกต้องตามหลักธรรม ให้เหมาะสมกับการที่ผู้บริหารให้ความไว้วางใจ ให้ทำหน้าที่ต่างๆ ชีวิตหลังเกษียณ พี่พัฒน์นับได้ว่าเป็นหญิงเหล็กคนหนึ่ง ซึ่งพวกเราคงเห็นเป็นที่ประจักษ์ในหลายๆเรื่องที่ผ่านมา ซึ่งต่อไปนี้ พี่พัฒน์ต้องเป็นทั้งพ่อและแม่คอยดูแลลูกๆให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุข นอกจากนี้ยังมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม ร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆ และเมื่อมีโอกาสครอบครัวของเราจะท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่ชื่นชอบ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขกับครอบครัว ครูรัตนาวรวุฒิคุณา หรือพี่จิ๋มของน้องๆ พี่จิ๋มเป็นชาวกาฬสินธุ์โดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า มีพี่น้องรวมห้าคน พี่จิ๋มเป็นคนสุดท้อง ด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาลัย ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสตรีกาฬสินธุ์อนุกูลนารี ระดับมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนพาณิชยการลาดดำเนิน สาขาธุรกิจบัญชี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ สาขาวิชาการตลาด ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะศึกษาศาสตร์ เอกสังคมศึกษา ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับคุณชัยณัฐ วรวุฒิคุณา ปัจจุบันทำงานที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายรัฐกิจฝ่ายต่างประเทศ มีบุตรธิดาสองคนคือ น้องโน้ต นางสาวปาลิดาวรวุฒิคุณา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจการจัดการ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และระดับปริญญาโทจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด ปัจจุบันทำงานที่บริษัทสยามมอเตอร์จำกัด ปูนเสือ ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดส่วนกลาง ส่วนน้องนิ้ง นางสาวชาลิสร วรวุฒิคุณา กำลังศึกษาชั้นปีที่สี่ ภาควิชาออกแบบเครื่องประดับ คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มีผลงานการออกแบบเครื่องประดับ แบรนด์สนิงกิ้ง ออกจำหน่ายทางเว็บไซต์ และมียอดจำหน่ายติดตลาดอยู่ในขณะนี้ ประวัติการทำงานภาคเอกชนและรัฐบาล ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า องค์การยูเนสโกในตำแหน่งเจ้าหน้าที่จัดซื้อ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โอนย้ายรับราชการที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี และช่วยราชการที่วิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนต์ไทยอนุสรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โอนย้ายมาวิทยาลัยเทคนิคดุสิต และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในหลักสูตรการเรียนการสอน งานบัญชี และหัวหน้างานครูที่ปรึกษาตลอดมาจนเกษียณอายุราชการ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ ได้เข้ารับราชการครูตามที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจไว้ ให้เจริญรอยตามคุณพ่อที่ได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ ครูอาวุโส ระดับประเทศในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปีพศสอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า จากครุสภา ได้รับตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก หลักการดำเนินชีวิตและการทำงาน พี่จิ๋มบอกกับพวกเราว่าพี่เป็นคนง่ายๆ สบายๆ และรักครอบครัว ในการทำงานมีคติว่าจงทำดี แต่อย่าอวดดี เพราะทุกคนมีดีไม่เหมือนกัน และอย่าทำตัวให้ไร้ค่าในสังคม ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ พี่จิ๋มเป็นคนโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีที่เสมอต้นเสมอปลาย รักและดูแลพี่จิ๋มและลูกๆเป็นอย่างดี ส่วนลูกๆก็น่ารักและเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ พี่จิ๋มจะให้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุด จะไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ ดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกาย และรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ด้วยวิธีการฝังเข็มจากแพทย์เฉพาะทาง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขตลอดไป การเกษียณอายุราชการของพี่ทั้งสองท่าน นับได้ว่าเป็นการลาจากกันในชีวิตการทำงานที่ต้องจดจำและต้องระลึกถึงท่านตลอดไป เช่นเดียวกับพี่ที่เกษียณอายุราชการในอดีตที่ผ่านมา การจากกันในครั้งนี้เป็นการลาจากกันตามภาระหน้าที่เท่านั้น แต่ความรู้สึกที่ดีที่มอบให้แก่กันตลอดมานานหลายสิบปี ยังคงอยู่ในความทรงจำให้ระลึกถึงคุณงามความดีของพี่ทั้งสอง และจะเก็บไว้ในดวงใจของพวกเราตลอดไป
มองภาพถ่ายแล้วใจคิดถึง เฝ้ารำพึงคิดถึงแต่เธอ มันในรักสม่ำเสมอ ยังรักเธอมิมีเสื่อมคลาย ไกลแสนไกลสุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้ามิอาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้ารำพึงกับรวงข้า หล่น บน อยู่กลางท้องนา ครวญตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง ข้างหลังภาพจารึกอักษร เป็นบทกลอนรักอันหวานซึ้ง มีความรักมาให้มีหัวใจมาฝาก หากว่าเธอต้องการก็เก็บรักษา ไว้ เพราะหัวใจดวงนี้มีความรักเพราะหัวใจดวงนี้มีความภักดีเพราะหัวใจดวงนี้ มีความจริงใจ บ้านหลังน้อยที่อยู่หลังสวน หอมอบอวนด้วยมวลดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย ส่ง มาให้เก็บไว้นะเธอ ไกลแสนไกล สุดโค้งขอบฟ้าไกลสุดตา ฟ้ามิอาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าวหล่น บน อยู่กลางท้องนา ครวญตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง